สถานที่ นี้เป็นที่ เป็น สถานที่แสดงโอวาทปาติโมกข์ หลังจากที่ พุทธองค์ได้ เสด็จมา เขาก็ได้มา พระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารก็ได้มอบ มอบ มอบสถานที่ วัดเวฬุวัน แต่ก่อนเป็นที่ให้อาหารกระแต กระแต ก็เลยมอบพื้นที่เนี่ยให้เป็นเป็นปฐมสังฆารามเป็นวัดแรก วัดแรก เมื่อถวายแล้วเนี่ย เขาไม่ได้ตรวจน้ำ ไม่ได้ตรวจน้ำ เมื่อไม่ได้ตรวจน้ำเนี่ยก็เลยทำให้พวก เปรตที่เป็นญาติของพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย มาโวยวาย เวลามีชีวิตเป็นมนุษย์ก็ไม่ได้ทำบุญ สุดท้ายก็เลยมา โวยวาย ทางภาคใต้บ้านเราก็คือ ศึกอะไรศึกสิงเปรต นั่นแหละเป็นที่มาจากตรงนี้แหละ เสร็จแล้วก็ได้มามอบ ได้มามอบ ได้มาตรวจน้ำ ตรวจน้ำ พอตรวจน้ำเสร็จอ้าว ไม่มีเสื้อผ้า เปรตก็มีต้องใส่เสื้อผ้า สุดท้ายก็มาทำบุญด้วยเสื้อผ้า ดังนั้นที่ตรงนี้จึงเป็นที่ต้นฉบับของการตรวจน้ำ ตรวจน้ำ จำเป็นไหมที่จะต้องตรวจน้ำจำเป็น เพราะว่า คนรุ่นหลังเขาจะรู้ว่า มันทำอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าเอาแต่ใจอย่างเดียว สุดท้ายก็ คนรุ่นหลังก็สืบต่อไม่ได้ หลังจากที่ พระเจ้าพิมพิสารได้มอบแล้วก็ได้ทำบุญให้แก่ญาติแล้วนะ ก็จึงได้พระพุทธเจ้าก็อยู่อยู่ที่ตรงนี้ครับ พรรษาที่สอง สาม สี่ สิบเจ็ดและยี่สิบ ห้าปี เสร็จแล้วก็ มีพระอรหันต์หนึ่งพันสามรูปที่ติดตามมาที่ ทีมงานของ อุรุกัสสปะพยากัสสปะนทีกัสสปะ เสร็จแล้วนี่ก็ พระสารีบุตรครับ พระสารีบุตรนี่ท่านเป็นคนที่ ไปฟังดนตรีที่ตรงนี้นะครับพอดีโยมคุยกันอาตมาเลยไม่ชี้ให้ดู ก็ปล่อยให้คุยเลยแล้วพี่หน้ามาฟังใหม่ พระสารีบุตรกับโมคคัลลานะเนี่ยมาฟังดนตรีครับ สารีบุตรกับโมคคัลลานะพระสารีบุตรนั้นมีทรัพย์ เจ็ดสิบโกฏครับเจ็ดร้อยล้านครับ ท่านมาฟังดนตรีดูดนตรีเนี่ยเขาหามมาหามมา ลูกน้องหามมา เสร็จแล้วฟังดนตรีใหม่ๆก็ดีใจให้รางวัลของขวัญเขาแต่มีวันหนึ่ง เกิดความที่เบื่อหน่าย เบื่อหน่าย ว่าทำไมชีวิตเราแค่จะมาดูไอ้ดนตรีนี่เหรอ ทำไม่มีสาระไม่หาสาระให้แก่ตัวเอง ท่านก็เลยปรึกษาเพื่อนคือโมคคัลลานะ เพื่อนก็บอกว่า ข้าพเจ้าก็เหมือนกัน สุดท้ายก็เลยพากันไปบวชในสำนักของอาจารย์สัญชัย ซึ่งเป็นหนึ่งในครูทั้งหกครับนั่นก็คือสัญชัยปริพาชก อ่ากุลกัสสปะ อ่า อ่าแล้วก็ อะไรล่ะมีอยู่มีอยู่หกคนครับลองไปอ่านดูเลย ตอนนี้ตมาจำไม่ได้ <laughs> เสร็จแล้วก็ พอศึกษาในสำนักลูกน้องสองร้อยห้าสิบครับ ลูกน้องห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยของพระสารีบุตรโมคคัลลานะไปบวช ถามอาจารย์สัญชัยว่าในสำนักของท่านมีมีความรู้มากกว่านี้ไหมบอกว่าหมดแล้ว ก็เลยปรึกษาหารือกันบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย ถ้าใครบรรลุธรรมก่อนหรือว่าแสวงหาธรรมที่เห็นธรรมที่ดีกว่านี้ ให้บอกกัน ให้บอกกัน ทีนี้พระสารีบุตรท่านไปเห็นพระอัจฉริ หนึ่งในปัญจวัคคีย์ทั้งห้าคืออัญญาโกณฑัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะอัจฉริ คนสุดท้ายเนี่ย เดินทางมาที่ นาลันทา เสร็จแล้วมาเห็นพระสารีบุตรท่านเห็นเข้าก็เลยเกิดความเลื่อมใส เข้าไปขอฟังธรรมท่านบอกว่าท่านเพิ่งบวชมาแต่ความจริงท่านสำเร็จอรหันต์นะ เพิ่งบวช ก็เลยบอกว่าขอฟังธรรมฉบับย่อ ท่านจึงบอกว่าเยธรรมาเหตุปภาวาเตสังเหตุงตถาคโตเตสัญจะโยนิโรโทจะเอวังวาทีมหาสมโณ ธรรมทุกสิ่งทุกอย่างมีความเกิดขึ้น ดับไปเพราะเหตุแห่งธรรมนั้นพระตถาคตตรัสไว้แค่นี้ ฟังแค่นี้สำเร็จโสดาบัน ไปบอกเพื่อนสำเร็จโสดาบันเหมือนกันโมคคัลลานะ ก็ไปลาอาจารย์สัญชัยลูกน้องสองร้อยห้าสิบ แตกเหลืออยู่สองร้อยอ่าอ่าจากห้าร้อยเหลืออยู่สองร้อยห้าสิบ พระพุทธองค์ประทับอยู่ตรงนี้ครับ